เจมส์จ๋ามาในนิตยสารอันหนึ่งลงมาบอกประมาณว่ายาย่าคว่ำบาตรเราแบบไม่ต่อบทไม่อะไรด้วยอย่างนี้
ได้เห็น
ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีครับ
เออมีเห็นข่าวเห็นข่าวบ้างหรือยัง
ข่าวนี้ยังไม่ได้เห็นครับ ยังไม่ได้เห็นครับ แต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้มีแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วย เพราะว่าพี่ญาญ่าเขาน่ารักมากครับ
เห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึงขั้นเรียกยาย่าเข้าไปคุยด้วย
โอ้โฮ อันนี้ไม่มีแน่นอนครับ ไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่าพี่ญาญ่าน่ารักมาก ๆ เพราะว่าอยู่ในกองก็เล่นกันครับ ก็คุยกัน แล้วก็สนิทกัน สนิทกันครับ
สนิทขนาดไหนคะกับญาญ่า
ก็สนิทค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าอยู่กันมาตั้งปีหนึ่งแล้วครับ ก็คุย ๆ เล่นคุยอะไรด้วยอะครับ ใช่
งงไหมคะ
เออทำไมข่าวนี้ถึงออกมาอย่างนี้
ก็แอบงงนิด ๆ ครับ แอบงงนิด ๆ ครับ แต่ว่าก็คง คงไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับ เพราะว่าเราก็ เราก็รู้อยู่แล้วครับว่า ว่า ว่ามันเป็นยังไง
มันเป็นเพราะฝีมือการแสดงของเราตอนนี้หรือเปล่าที่ยังก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาทำให้เกิดข่าวแบบ
ก็ ก็คงไม่ใช่หรอกมั้งครับ ใช่ครับ เพราะว่าจริง ๆ คือมันน่าจะเป็นข่าวที่ อ่า คือ คือจริง ๆ แล้วตัว ตัวของญาญ่าเองเขา เขาก็น่ารักอะครับ
นอยไหมคะ พอได้ยินแบบนี้แบบถูกนางเอกคว่ำบาตรเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถึงกับนอยนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ก็มันก็เป็น ก็มัน ก็มัน มันก็จริง ๆ อะครับว่า ว่าพี่ญาญ่าก็น่ารัก ผมก็เลย ผม ผม ผมก็เลยยัง ยังไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร
กลัวคนจะมองว่ายาย่าแบบเออไม่รับเราแบบไม่ดีในแง่ไม่ดีอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ถามว่าแบบนั้นไหม ยังไงนะครับ?
กลัวแบบว่าคนอื่นจะมองว่ายาย่าแบบเอาไม่ดีอะไรอย่างงี้ไหมแบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าจริง ๆ แล้วแฟน แฟนคลับผมเองกับแฟนคลับของ ของ ของพี่ญ่าเอง เขาก็รู้อยู่แล้วว่า คือเป็นคนยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
กับละครที่ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะเจ
ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับ เดือนกุมภานี่แหละครับ เดือนแห่งความรักก็จะปิดกล้องแล้วครับ เราก็จะได้เห็นเดือนต่อไปเนี่ยแหละครับ
มีละครต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็เดี๋ยวอีก อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นปฏิวัติลัดดาครับ ที่ปิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องถ่ายเรื่องต่อไปเลยกับเบลล่าครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะคุยหรือเปล่าครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะ จะ จะจำได้ เปล่า แต่จริง ๆ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้เจอกันมั้งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไป ไป ไปละกองละครด้วยกัน
อ่าอีกเรื่องหนึ่งเหมือนเราเห็นคือของว่าเราแบบหน้าคางเปลี่ยนไปทุกครั้งที่แบบว่ากลับมาจากรูปเปรียบเทียบอะไรเงี้ย
ครับ ช่วงนี้ก็หน้าเปลี่ยนไปเยอะครับ เพราะว่าผอมลงไปเยอะพอสมควรครับ จากที่เห็นผมอ้วน ๆ ตอนนี้ก็เริ่มออก กลับมาออกกำลังกายครับ เพราะว่ามีทั้งคอนเสิร์ตด้วย มีทั้งอะไรด้วย ก็เลย เฮ้ย ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วก็เลยฟิตร่างกายไปเลยทีเดียวครับก็เลย
ลงไปกี่โลคะเนี่ย
อืม ไม่ คือไม่ คือไม่ได้วัดน้ำ น้ำหนักครับ
ครับ
แต่รู้แน่ ๆ ก็คือว่าผอมลงไปเยอะพอสมควรครับ
เจมส์ค่อนข้างซีเรียสไหมครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนโดนขยี้ค่อนข้างบ่อยมากเลย
เออเรื่องหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
คนจับตาอะไรอย่างงี้
เออ
ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำจริง ๆ อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมครับ ก็เป็นตามฤดูกาลครับ ถ้าเกิดว่าฤดูกาลไหนกินเยอะก็คงจะหน้าเปลี่ยนไปทางกลมครับ ถ้าเกิดว่าหน้าไหนกินน้อย ๆ ก็จะเปลี่ยนไปทางแหลม ๆ นิดหนึ่ง
จะฟิตไว้สำหรับ summer ป่ะคะเจมส์
<chuckles> จริง ๆ แล้วปีนี้ก็มี แพลน ว่าอยากจะออกกำลังกายให้หุ่นดีด้ วยครับ ใช่ ปีนี้ ปีนี้คิดไว้ คิดไว้ครับ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะครับ
อืมนึกว่ามี plan ไว้ถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้
ไม่ได้มี ไม่ได้มี ไม่ได้มีครับ ก็เป็นแบบว่าอยากจะหุ่นดีเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือว่าจะมีฟิตขึ้นมาขนาดไหนครับเจมส์
ก็ยืนยันเนาะแบบว่าไม่ได้ผ่านมีดหมอมาเลย
ครับ
ยืนยันนะแบบไม่มีการแบบศัลยกรรมศัลยกรรมเลยตรงคาง
ไม่ได้มี ไม่ได้มีครับ
หรือว่าปีนี้จะมีถ่ายเซ็กซี่ให้ดูไหม
ไม่ได้มีถ่ายเซ็กซีครับ ไม่ได้ถ่ายเซ็กซีครับ ก็อยากแค่ออกกำลังกายให้ ให้สุขภาพดีครับ
พี่ปิ๊กเขาห่วงหรือเปล่า
จะฟิตให้ จะฟิตให้กล้ามขึ้นเลยไหมเจมส์
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วถ้าอย่างนี้กลัวลุคอืมกลัวลุคจะเรากลัวลุคเราจะเปลี่ยนไปไหมอะถ้าเกิดว่ามีกล้องมีกล้ามอะไร
เท่ดีเท่ดีครับ เอ่อ ผมก็ยังคิดไม่ออกนะครับ ถ้าตัวเองมีกล้ามแล้วจะหน้า หน้า หน้า คือ คือหน้าตาจะเป็นยังไง
เออ
เพราะตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างงี้แล้วไม่เคยมีกล้ามเลยนะ มีกล้ามเนี่ยคงจะแปลกดีเหมือนกัน